แล้วนะคะ
เกงขาสั้น โหเกงลายมาก
อื
<laughs> มีสั้นกว่านี้ไหมครับ
ม นี่ไง
ผมชอบสั้นๆ เอาเขาสีเนี่ยเตง
เอาตัวนี้ตัวเอาตัวไหน ตัวไหนเอ่ย นี่เหรอ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ สีนี้
นี่เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้
อ่า
อันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เอา อะไรดี
ของตัวเองใช่ปะ
เอาสีส้มส้มกัน สีส้ม ห้าสิบบาท เออตรงนู้น
เราจะไป เที่ยวน้ำตกนะครับ
ขอสมุดอุทยานหน่อย
สมุดอุทยานอยู่ในนี้
Passport Stamp ครับ
อากาศ
Thailand Stamp Passport ครับ
โอเค ผมคันจ้าง
Passport to Thailand National Park
อุทยานแห่งชาติ คันจ้าง ไปสแตมป์ก่อน เอ้ย จะจะซื้อตั๋วเข้าด้วยใช่ไหม เรากำลัง ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท เสียยัง
อืม นี่สามหลันสระบุรี
ไหน
นี่
ไหน ขอดูหน่อย
ตกเจ็ดสาวน้อย
นี่เรามาจะสแตมป์ เล่มอุทยาน ต่อแถว
สแตมป์ ได้แล้ว ต้องให้ให้ก่อนนะครับ
เปล่าไง
ใช่
น้องดี คลิป คลิปช่องช่องชื่อช่องน้องดี อุ้ย อันนี้คือ น้ำตก นี่น้ำตก
หายปลาควาหันปลาหมาควา
ว้าว สวยมาก น้ำเขียวมาก มันน่ามาเที่ยวมากเลยครับ
นี่เราต้องเดินไปทางไหน
อืม อืมปลา
ตอนเนี้ยภาพภาพจำน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอ่ะ ในความทรงจำอ่ะมันจำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงคือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
แต่ก็ยังแบบจำตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเป็นแบบ
มันสะอาดนะสะอาดขึ้นนะ
ใช่สะอาดเหมือนเขาเข้าแบบมาดูแลดีขึ้นเนี่ย
นี่ สวยจัง สะพานข้ามภาค เราจะไปถิ่นยักษ์ไง อันนี้เราจะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา เข้าสู่ราชสีมาแล้ว ปลาตัวเริ่ม มา แต่เอ สวัสดีครับ ขอเข้าหน่อยนะ น้องหมา อีกชั้นไปตรงไหนเองเดี๋ยวค่อยเดินที่หลังนะ
ต้องเดินไปทางไหน เราไม่ได้เอาน้ำมากันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร กำลังเดินสำรวจ น้ำตกนะครับ อันนี้เราจะไป <coughs> ไปชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้จะถึงไหวถึงไหน เดินไปก่อน
ไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยว ลองดู อืม อันนี้ชั้นที่สองแล้ว น้อง จ๊ะเอ๋ ก็ เดินง่ายนะครับ จะเป็น เถาวัลย์ เถาวัลย์ สวยจัง วันที่เจ็ดแล้วนะครับ บริเวณนี้ห้ามลงเล่นน้ำอันตราย อันนี้นกในดงพญาแยง ดำ อืม อร่อยเลย อร่อยเลย
เย้ มีต้นสนต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ
อย่าขับรถเนี่ยเต็ง
นี่ไงเขาเตรียมไว้ต้อนรับเรา
เต็งอย่าขับรถนะ
นี่มีรถ เอ ที วี ด้วย
ไหนตรงไหนเนี่ยฟอนต์อยู่ตรงไหนเนี่ย
นู่น นี่เข้าไป
โอ้โหเราต้องไปจอดตรง
ข้างบนนู่นข้างบนนู่น
ข้างบน อันเนี้ย อันนี้คือหลังหลังที่จะเอาตอนแรก หลังนี้
นะ
ใช่
อ้าวมันไม่เข้าริมทางนู้นได้ใช่ปะ
เข้าทางนี้ อันนี้เป็นคาเฟ่
ดูความ ตรงไหนนี่ต้นไหนนี่ นี่ไงห้องน้ำส่วนตัวใช่ไหม
นี่ข้างหลังห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
นั่น
โอ้เนาะที่จอดรถอยู่นู่น
เลย
เดี๋ยวเองเคลียร์ด้วยนะว่าเรากินอาหารที่
กดเลย
ฮะ
นี่นะคะคือโดมห้องพักของเรา มีแอร์ด้วย เตียงนอน กระทัดรัดดีนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง ตู้เย็น มีน้ำ มีไดร์เป่าผม โดมเล็กๆ น่ารัก
ถึงแล้ว ต้องถอดรองเท้าไหมครับ เอาแบบพี่คัดเลยไงอเมริกาโน่ไม่หวาน มีกะเพราไข่ดาวไหม เรียนแบบกันเอง ต้องกินอะไร ดูเมนูก่อน นี่ เต็งระวัง เออระยะนี้ดีกว่า
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตื่นสายไม่เห็นหมอกเลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อ ตอนนี้เวลา จะแปดโมงแล้ว อืม เป็นที่พักใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นี่สะพานแขวน อันนี้คุณแม่นะครับ
เดินมา เดินมา เดินมา
อากาศดีไหม
ดีมาก
ดีมาก
ใช่
อยากมาอีกไหม
ตอนนี้ประมาณแปดโมง
แปดโมง
แต่แบบอากาศยัง
อืม
เย็นสดชื่น
ถ่ายรูปอีกแล้ว
โอ้กำลังอัดอยู่
ใหญ่มา
ไม่ไกล
เยอะแยะแล้วก็เหมือนว่า
นี่โรงเรียนในร้อยขึ้น
ไปกำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ
ขึ้นมาใหม่ เอาใครถ่ายรูปหน่อยสิ
เดี๋ยวตกบันไดพ่อเดิน
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เนี่ยต้องยืนตรงนี้
อ่ะพี่แซม
นะครับ
ถ่ายล่างถ่าย
ไม่เอา
อันนี้จะเป็นชุดสลัดเช้านะครับ ของที่พักก็น่ากินมากๆช่วงเช้าเราจะกินไม่ไม่เยอะกินสลัดกินอะไร
All I want, and I pray, All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ว้าว แตงโม
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I
แตงโมนะ
กินแล้วไปนอนต่อ
suffocate.
กินแล้วไปนอนต่อ
นะ
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
นี่นะ
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
ใจ บริการ ดี
All I want,
นี่
and I pray, all I need are some better days.
อิ่มแล้วค่ะข้าวต้มยังไม่ได้กินเลย
อิ่มแล้ว นี่อะโวคาโดปั่น
อืม
อืม
พ่อเบิ้ลแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เป็นบุฟเฟ่อาหารอาหารเช้าใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็มานั่งรับลมตรงบริเวณสนาม อันนั้นโดมมันจะเป็นโดมที่เราอยู่กันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสนามที่เราขับ เอ ที วี ได้ ที่นี่เขามีบริการรถ เอ ที วี ให้เราขับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเลย บรรยากาศดีมากนะคะ ขนาดแบบมาในแบบช่วงไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ ก็ยังอากาศดีลมแรงดีมากเลย แล้วก็เงียบสงบมากนะคะ เหมาะกับครอบครัว เหมาะกับเอ่อจะพาผู้สูงอายุมาหรือพ่อแม่มาต้องการความเงียบสงบที่แบบไม่เสียงดังโวยวายโหวกเวกเงี้ยได้เลย แล้วก็ที่พักเขามีมีไม่เยอะนะคะ คือแบบรับรับตามจำนวนห้องพักเลย ก็จะมีบ้านทั้งหมดสามหลัง แล้วก็มีโดมห้าโดม กลางคืนก็นอนหลับสบาย เสียงก็เงียบสงบดีอากาศเย็นมาก ไม่ต้องเปิดแอร์เลย เพราะว่าโดมโดมที่เนี่ยเขามีแอร์แล้วก็อ่าแอร์ก็คือแบบแอร์ใหม่เนาะเพราะที่พักเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณสี่เดือน อืมเนี่ยดูลมผมพัดปลิวว่อนเลยนะคะอ่าเจ้าของพี่เจ้าของก็คือพี่พงษ์นะคะ พี่พงษ์ก็ได้คุยกับเราเมื่อเช้า แล้วก็แนะนำอุดมการณ์ในการที่จะสร้างอ่าสร้างรีสอร์ทที่นี่หรือสร้างที่พักที่นี่นะคะ ว่าเออเขาอยากอยากให้คนมาพักมีความสุข แล้วก็สร้างจากความที่เขาชอบ โดยที่ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมาย ก็เป็นความคิดที่น่านับถือนะคะ แบบอยากให้ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักได้มาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีกันเยอะๆบรรยากาศดีแล้วก็จำกัดผู้เข้าพักก็คือแบบจะไม่มีเสียงดังแน่นอน ตอนนี้ที่เขาก็กำลังจะเขาเรียกว่าอะไรอะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาเพื่อให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สะดวกสบาย พนักงานที่นี่พี่ๆพนักงานดีมาก ช่วยเหลือดูแล ให้ช่วยอะไรเอาอะไรก็คือได้หมดแล้วก็ ไม่มีแบบพูดจาไม่ดีเลยพูดจาดีมากยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดแล้วก็อาหารอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างอาหารก็ราคาก็โอเคก็คือโอเคกับ ปริมาณรสชาตินะคะแล้วก็พี่ที่ทำก็เป็นพี่ที่จบด้านอาหารและการโรงแรมโดยตรงนะก็ได้คุยกับพี่เขาแล้วก็ ทุกอย่างคือ perfect นะสำหรับเรานะถ้าเต็มสิบก็ให้เต็มสิบเลย เดิน เดินย่อย เมื่อกี้เมื่อกี้กินหลายอย่างมาก ของเราจะมีโปรโมชั่นด้วยนะตอนที่เรามาเพราะเราจองล่วงหน้ากันประมาณสองเดือนเนาะ มีโปรโมชั่นแล้วก็ค่าอาหาร ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเครื่องดื่มก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ลดแล้วลดอีก ลดไม่หวัดไม่ไหวนะคะ อันนี้พี่เขากำลังสร้างทางเชื่อม ก็คือใช้ได้แล้วแหละเมื่อเช้าเดินไปถ่ายรูปมา
มากิ
ก็สำหรับคลิป ที่ Henry Hill นี่ก็ขอจบเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ check out ออกจากที่พักแล้วก็จะไปไหว้พระต่อ แล้วก็อาจจะไปคาเฟ่ต่อสักที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดินทางกลับกทมเลย ถ้า เราจะไปที่ไหนอีกในคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็แวะคาเฟ่นะคะ ตามกันมาเลยอันนี้ก็เปิดหาตาม Google นะคะคือร้านวินวินหรือ วาย ไม่รู้ไม่รู้อ่านถูกไหม <laughs> วาย Cafe and Hill Club นะคะ คือพอ กินข้าวเสร็จใช่ไหมออกจากที่พักมันก็ต้องเติมกาแฟใช่ป่ะ เติมพลังกันก่อน คาเฟอีนไม่เข้าเส้นเลือดไม่ได้
เราไม่ได้เที่ยวอย่างนี้มานานแล้ว
ใช่ ขึ้นไปสั่งกาแฟดีกว่า
ชอบทางขึ้นแบบเป็นหินอย่างเงี้ยนะ
ใช่ มันเป็นแบบ ทางเนินใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นภูเขา มินิมอลค่ะ โฮโฮโฮ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มีอเมริกาโน่น้ำผึ้งไหมคะ
มีค่ะ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
ค่ะหนึ่ง
เมนูแม่กินอะไร
ไม่เอาอะไร
ด้านนี้เมนูใหม่นะคะลูกค้าจับคู่โทสรสเซตละสองร้อยแปดสิบนะคะ
อืม
เอาเป็นลาเต้เย็นค่ะ
ลาเต้เย็นนะคะ
ปกติทำหวานไหมคะ
หวานน้อยค่ะ
เอาหวาน ฉันเอาอะไร กินลาเต้ใช่ไหมฉันสั่งลาเต้ไป
เอาเมนูใหม่
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe.